ซัมซุงสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยากจะมาแนะนำนะคะสำหรับตัว Samsung เปิดตัวสินค้ารุ่นใหม่ล่าสุดนะคะสำหรับตัว Galaxy Z Fold สี่นั่นเองนะคะพิเศษสุดเพียงลูกค้าจองนะคะ วันนี้เนี่ยก็รับของสมนาคุณนะคะ มีมูลค่ามากถึง สองหมื่นห้าพัน บาทกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับโปร Pre-Booking ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการอัปเกรดนั่นเองนะคะ อัปเกรดก็คือถ้าลูกค้าจองตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะคะ ก็จะได้อัพเป็นตัว สองร้อยห้าสิบหก กิกนะคะ ซึ่งมีมูลค่าถึง สี่พัน บาทนะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้าจองตัว สองห้าหก ก็จะได้อัพเป็นตัว ห้าหนึ่งสอง นะคะ มีมูลค่า หกพัน บาทกันเลยทีเดียวนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าเนี่ยไม่อยากอัปเกรดตัวเครื่องนะคะ เราก็จะมีในส่วนของตัวสินค้าพรีเมียมสุดพิเศษนะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าสะพายนะคะเป็นตัวนี้เลยนะคะ หรือที่มีชื่อที่เรียกว่า Boy Bobby Charm นั่นเองนะคะ มีมูลค่า แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของประกันนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ Samsung Care Plus นั่นเองนะคะ ก็จะจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนจอนะคะ แล้วก็เปลี่ยนฟิล์มฟรีตลอดระยะ การใช้งานของลูกค้าเลยตลอด หนึ่ง ปีนะคะ โดยที่ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเพิ่มเติมเลยค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวบริการหลังการขายนะคะ หรือว่าการดูแลลูกค้าระดับพรีเมียมนั่นเองนะคะ ไปกับตัวอ่า Galaxy Butler นะคะ ซึ่งจะมีทีมงานบริการนะคะ ตรงถึงบ้านฟรีนะคะ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วก็มีเครื่องสำรองให้ใช้ระหว่างซ่อมด้วย ราคามูลค่าจะอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ถัดมานะคะก็จะพูดถึงเรื่องของฟีเจอร์นะคะสำหรับฟีเจอร์ของอ่าตัว Flip สี่นั่นเองนะคะ สุดยอดสมาร์ทโฟน จอพับได้ที่ทำให้คุณทำได้มากกว่านั่นเอง ตัวแรกนะคะที่เราจะพูดถึงก็จะเป็นในเรื่องของ Flex Camera นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราเชิญชมทางนี้ได้เลย เดี๋ยวเราจะทำการสาธิตให้ดู ตัวนี้นะคะก็จะเป็นการนะคะ นะ อ่าตัวนี้นะคะจะเป็นการพับแล้ววางนั่นเองนะคะ ไม่ว่าลูกค้าเนี่ยจะประชุมหรือว่าถ่ายภาพนะคะ หรือว่าถ่ายวิดีโออ่าอัดวิดีโอนะคะ ก็สะดวกสบายนะคะ ในการใช้งานกระทัดรัดมากกว่าเดิมนะคะ โดยที่ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องกางเครื่องเลย แล้วก็ไม่ต้องพึ่งไม้เซลฟี่อีกด้วยค่ะ นะคะ เราก็ยังสามารถปรับในเรื่องขององศาการถ่ายภาพได้อีกด้วยนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของอ่าการถ่ายภาพกลางคืนนะคะ
สวัสดีค่ะไปโป
เราก็เปิดกล้องได้เลยนะคะ ไปที่อื่นๆนะคะ แล้วก็มาที่ตัวภาพกลางคืนนะคะ เดี๋ยวเราจะลองถ่ายให้ดู
อันนี้เรโนแปดมาใหม่ค่ะ อ่าหมายถึงตัวตัว Z ใช่ไหมคะ
อันนี้นะคะ
ตัวนี้แรมแปดสองร้อยยี่สิบแปดนะคะคุณลูกค้าตัวนี้เบสเครื่องมาแล้ว
ลูกค้าก็จะเห็นได้ว่า ตัวนี้เนี่ยสามารถถ่ายในที่ที่แสงน้อยนะคะได้อย่างดีเยี่ยมเลย เพราะว่ารูรับแสงเนี่ยมันมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น
ชิปเซ็ตก็คนละตัวเลนส์กล้องก็คนละตัว
เลยทำให้ภาพที่ออกมานะคะ สว่างขึ้นมากกว่าเดิม แล้วก็คมชัดมากอีกด้วยค่ะ
จีหมดเลย
ถัดมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของฟีเจอร์นะคะ การถ่าย Quick Shot นั่นเองนะคะ Quick Shot ดีอย่างไรนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการถ่ายภาพแบบเร่งด่วนนะคะ อย่างเช่นลูกค้าเนี่ยเอาตัวเครื่องใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงนะคะ หรือว่ากระเป๋าสะพายนะคะ ลูกค้าก็สามารถหยิบตัวเครื่องขึ้นมาได้เลยนะคะ แล้วก็กด double click สองครั้ง โอ่ากด double click สองครั้งอย่างนี้นะคะ อ่าลูกค้าจะเห็น อ่าตัวนี้นะคะ ลูกค้าก็ยังสามารถถ่ายจากหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรละนะคะ เราก็ยังสามารถถ่ายวิดีโอได้อีกด้วยนะคะ อ่าสามารถเลือกโหมดตรงนี้ได้เลย ไม่ว่าจะถ่ายภาพหรือว่าถ่ายวิดีโอนะคะ ก็ยังสามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของความทนทานนะคะ มาตรฐาน Ultra Thin Glass นั่นเองนะคะ โดยตัวนี้นะคะสามารถเปิดปิดนะคะ หรือว่าพับเนี่ยได้มากสูงสุดถึง สองแสน ครั้งนะคะ หรือว่ายาวนานถึง ห้า ปีกันเลยทีเดียวนะคะ หรือถ้าเฉลี่ยต่อวันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ครั้งต่อวันนั่นเองนะคะ อีกทั้งนะคะยังมีในส่วนของตัวบานพับนะคะ ชนิดพิเศษ นะคะ ที่ทำจากวัสดุ Armor อลูมิเนียมนะคะ แข็งแรงทนทานมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ลดในเรื่องของแรงกระแทกได้ดีมากกว่าเดิมอีกด้วยค่ะ ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่นนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยรองรับจากมาตรฐานนะคะ ไอ พี เอ็กซ์ แปด นั่นเองนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ลูกค้าอาจจะ ขับแก๊ปนะคะ หรือว่า ฝนตกโดนละอองฝน หรือว่าไปเที่ยวกลางคืนอย่างเงี้ยค่ะเครื่องอาจจะโดนละอองฝนนะคะ ลูกค้าก็สามารถนำตัว นำผ้านะคะนำผ้ามันหมาดมาเช็ดที่ตัวเครื่องได้เลย เช็ดให้แห้งนะคะ หลังจากนั้นลูกค้าก็สามารถใช้งานตัวเครื่องได้ตามปกติได้เลยนะคะ ก็คือไม่ต้องกังวลนะคะ ในเรื่องของการที่จะ ทำให้เครื่องเนี่ยชื้นหรือว่าน้ำเข้านั่นเองค่ะ ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ อ่าแบตเตอรี่ตัวนี้ก็สามารถนะคะ ดูหนังเล่นเกมได้อย่างยาวนานตลอดทั้งวันเลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับแบตที่อึดถึง สามพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์นะคะ ลูกค้าชาร์จเพียงแค่ สามสิบ นาที ก็ได้แบตถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะคะ สามารถใช้งานได้อย่างตลอดวันเลยนะคะ แบตอึดมากกว่าตัวเก่าอีกนะคะ ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของชิปเซ็ตนะคะ ตัวนี้เป็นชิปเซ็ตแบบใหม่ล่าสุดเลยนะคะ จะเป็น ซี พี ยู Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง นั่นเองนะคะ ไม่ว่าลูกค้าเนี่ยจะดูหนังเล่นเกมนะคะ ก็ยังยังสามารถใช้งานได้อย่างลื่นไหลนะคะ ขนาดจะอยู่ที่ สี่ นาโนเมตรนั่นเองนะคะ เวลาที่ลูกค้าเนี่ย เอ่อเล่นเกมนะคะ ก็จะประหยัดพลังงานมากกว่าเดิมนะคะ ประหยัดพลังงานมากกว่าเดิม เครื่องไม่มีร้อนนะคะ แล้วก็ระบายความร้อนด้วยตัวกาไฟอีกด้วยค่ะ และสุดท้ายนะคะก็จะเป็นโปรโมชั่นจากทางหน้าร้านนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคำนวณให้ลูกค้าดูนะคะ วันนี้สำหรับตัว Flip สี่นะคะ อ่าราคาจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ อันนี้จะอาจจะเป็นตัวที่อัปเกรดเป็น สองห้าหก แล้วนะ แล้วก็วันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ของ True นะคะ ลดเพิ่มไปเลย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วก็ยังไม่พอ ถ้าลูกค้าเอาเครื่อง Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี ห้าหนึ่งสอง มาเทรดนะคะ ก็จะได้ลดเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทค่ะ และยังไม่พอลูกค้ายังจะได้top up อีก ห้าพัน บาท เท่ากับค่าเครื่องลูกค้าจะอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อย นะคะ ในส่วนที่เพิ่มเติมในวันนี้ แล้วเรายังสามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้อีก สิบ เดือน เพราะฉะนั้นลูกค้าจ่ายเพียงแค่เดือนละ เจ็ดร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ ในส่วนของโปรโมชั่นดีๆนะคะ ก็มีแบบนี้ที่ Banana อ่าเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะ ยังไงก็ฝากโปรนี้กับลูกค้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ